ผมอยากจะจัดเป็นพวกแบบรอวันเวลาที่เรามีกองทุนที่ไปซื้อ อี ที เอฟ ถ้าเป็นผมผมก็จำเป็นต้องมี ก็อย่างที่บอกมันเป็น alternative เคลียร์ป่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็ต้องมีอยู่แล้ว คือในอนาคตยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว ทั้งเอ่อ Bitcoin ทั้งทอง คอนเซ็ปต์มันได้อยู่แล้ว ทำไมจะไม่รู้ เรารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันมันดี ในอนาคตมันก็จะเป็นที่แพร่หลายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันฮิตไปหรือเปล่าแค่นั้น ทองคำเนี่ยยังดูแพงเกินไปเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วก็ bond yield ปัจจุบัน คริปโตบูมขึ้นมา ฉะนั้นพอหุ้นทั่วโลกบูม คริปโตบูม แล้วอะไรร่วงก็ต้องค่าเงินอีก ก็ต้องยอมรับว่าคริปโตบูมขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีเรื่องของ อี ที เอฟ
Action ของพี่ปิงเป็นยังไงบ้างกับทอง แล้วก็พี่ปิงมอง outlook ทองหลังจากนี้ยังไง
ก็ ผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่าขึ้นมาไม่ขายนะเพราะกะจะให้ลูกมาซื้อต่อ
<laughs>
ไม่ไม่ใช่จะให้เขาจริงๆเพียวๆนะฮะ
ไม่ให้ฟรีๆเหรอคะ ค่ะ
แน่นอนไม่โง่ให้ทำไม เพราะว่าให้เขาแล้วเขาก็ไปให้คนอื่นเรื่อง ใช่ไหมฮะ เออ แล้วเด็กยุคใหม่เขาถือคติด้วย ไม่ได้ขอมาเกิด อ่า ไม่ได้ขอมาเกิดก็ก็ไม่ว่าอะไร <laughs> เลี้ยงคุณแล้วคุณอยากจะได้ทองคุณก็มาซื้อแล้วกัน โอเคเราขายในราคา discount ให้ใช่ไหมฮะ แต่เราไม่ให้หมดอยู่แล้ว ทีนี้แต่ผม
อ่ะทองที่พี่ปิงมีอยู่ไม่ขาย แต่ซื้อเพิ่มไหม
ซื้อเพิ่ม ผมก็จะบอกว่าถ้ามันมีการย่อตัวลงมาผมจะซื้อเพิ่ม ซึ่งตอนนี้ผมไม่ซื้อ
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วเวลาผมผมแม่งก็เป็นคนที่พูดมากใช่ไหมตอนไลฟ์เนี่ย ซื้อจริงๆนะเว้ย ซื้อตั้งแต่ก่อนตรุษจีนเพื่อจะเอามาให้แม่บ้าน พี่เลี้ยง
โอ้น่ารักจัง
เออเฮ้ย เออผมเป็นคนที่ เอ่อดูแลคนดีครับนะมีแต่คนตะลึงกับการซื้อนะให้บาทนึงเลยนะต่อคนทำเป็นเล่น
โอ้ น่ารักมาก
เยอะนะ เออ ปีที่แล้วให้บาทกว่าด้วยนะ
ค่ะ
ก็กลับมาว่า ก็กลับมาว่าถ้ามันจะย่อลงมาซื้อแต่ทำไมไม่ซื้อตอนนี้เลยล่ะ ผมก็ผมคิดว่า เอ่อทองคำเนี่ยยังดูแพงเกินไปเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วก็ bond yield ปัจจุบัน อ่า ผมคิดว่ามันมันค่อนข้างแพง แล้วทำไมมันถึงขึ้นมาได้ ก็มองว่ามันมีอยู่สองเหตุผลใหญ่ๆนะครับ เหตุผลแรกก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงของเรื่องเงินเฟ้อที่มันแอบเหมือนจะแอบขึ้นมา จากการที่ Equity หุ้นทั่วโลกบูมขึ้นมานะครับ จากการที่คริปโตบูมขึ้นมา นะครับ ฉะนั้น พอหุ้นทั่วโลกบูมคริปโตบูม แล้วอะไรร่วงอ่ะก็ต้องค่าเงินดิ ไม่ใช่ไม่ใช่สกุลเงินร่วงนะฮะแต่มูลค่าของเงินจริงๆอ่ะมันลดมันลดลง มันแอบลดมันลดลงแปลว่ามันมีความซ่อนของเงินเฟ้ออยู่ ทองมันก็ควรต้องมาสิ แล้วจะสังเกตได้เลยว่าตอนคริปโตบูมอ่ะทองไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกับคริปโต ทองมันจะมี phase ที่รอเวลาอยู่ถูกป่ะแล้วทองมันก็ตอนแรกมันดูงอแงมากเลยนะมีช่วงหนึ่งที่คริปโตขึ้นมาจาก ห้าหมื่น ไป หกหมื่น นะขึ้นทุกวันเลยทองแม่งติดลบหนักด้วย แต่มันเหมือนแบบว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเหมือน asset rotation มันเหมือนเป็นแค่การ rotation นะครับก็อันนึงขึ้นอีกตัว laggard ก็จะขึ้นตามมันเป็นเรื่องปกติแต่มันต้องรอเวลาเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นธีมการลงทุนน่ะก็จะไล่ขึ้นมาแต่ผมเลยมองว่า ภาพตรงนี้มันเป็นภาพที่แฝงด้วยซ่อนด้วยเรื่องของเงาของเงินเฟ้อซ่อนอยู่
อืม
อ่ะแล้วแล้วมันอันตราย อ่าเพราะว่าที่มันขึ้นมาได้ตรงนี้มันมาด้วยสภาพคล่องจอมปลอม เพราะว่าภาพใหญ่ของโลกแล้วอ่ะ balance sheet ของ FED อี ซี บี ลดลง เอ็ม ทู ของโลกลดลง ถูกป่ะแต่ในขณะเดียวกัน Reserve นะฮะไอตัวที่มันเก็บไว้เป็นเงินสำรองของธนาคารกลางอย่างของ FED เนี่ยมันกลับแอบสูงขึ้น เพื่ออะไรเพื่อเอามาใช้อาจจะเป็นนะฮะในการเสริมสภาพคล่องระยะสั้นทำพวก reverse repo หรือปล่อยกู้ให้กับกระทรวงการคลังระยะสั้นมันแอบเพิ่มขึ้นเพราะได้แปลว่าเขาถูกหล่อเลี้ยงด้วยเงินตรงนี้ แต่วันวันหนึ่งเงินตรงนี้มันก็จะพร่องลง นะแล้วข้อเท็จจริงก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพคล่องมันก็ไม่ได้ดี เอ็ม ทู โลก เอ็ม ทู ของ FED เอ็ม ทู ของ อี ซี บี ยังติดลบ ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้บวมเป่งปัง แล้วรอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคริปโตบูมขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีเรื่องของ อี ที เอฟ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันมันกำลังสะท้อนว่าอะไรเอาก็คุณมี อี ที เอฟ Bitcoin ขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะมันก็กลายเป็นอะไรมันก็กลายเป็น alternative ไง เวลาคุณจัดพอร์ตกองทุนรวมอ่ะ คุณก็ต้องมี equity มี bond มี alternative alternative ที่ผ่านมาก็จะมี oil มี gold เอาพอมีแม่ง Bitcoin ก็มันเป็นของใหม่
อืม คือเป็น Product มาให้เลือกอะ
flow มันก็ มาใหม่
Flow ก็ไหลมา
เออมันก็ ก็ต้องมีโยกมาจากอย่างอื่นมามาใหม่สิ เข้าใจความหมายไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
อยู่พักหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเงินเฟ้อมันซ่อนเงาจริงๆแล้วมันกลับมาแล้ว FED เกิดทะลึ่งบอกว่าไม่ลดดอกเบี้ย เออมันจะเกิดอะไร นะครับมันไม่ได้มาแบบท่วมท้นเหมือนตอนมี คิว อี อ่าถ้ามี คิว อี อันเนี้ยมันก็จะไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อ่าผมไม่คิดเลยไม่คิดว่ารอบนี้ทองหรือแม้กระทั่งคริปโตมันจะต้องยิงยาวอะไร แต่ทีนี้ขนาดคิดว่าไม่ยิงยาวไม่ยัง all time high เลยนะทีนี้ไอ้วิธีคิดของผมเนี่ยมันเป็นวิธีคิดแบบยุคโบราณเขาเรียกว่าคิดแบบคิดมาก นะถ้าเราแบ่งกราฟเป็น normal curve เป็นกราฟเป็นภูเขา ผมเนี่ยจะเป็นพวกคนตรงกลาง คือคิดมาก พอคิดมากตอนนี้เขาก็จะมีเป็นที่นิยมว่าคิดมากก็กินแห้ว คืออดแดก อดแดก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะรวยในรอบนี้คุณต้องเป็นคนที่ genius ไปเลย ฉลาดมากข้อมูลดีมาก หรืออีกแบบนึงคือมึงไม่ต้องคิดอะไรเลยมึงซื้อๆไปเถอะ ซึ่งตอนนี้คนที่ไม่คิดอะไรแล้วซื้อๆไปเถอะเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะ เมื่อวานผมก็คุยกับพี่คนนึงที่เขาผมสั่งทำเฟอร์นิเจอร์เขาก็โทรมาคุยกับผมอุ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกเขานะไม่ทำมาหากิน
ค่ะ
เนี่ยก็มีตังค์ ซื้อแต่บิตคอยน์
เอามันกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
เล่น
สภาพนี้มันกลับมาอีกครั้งแล้วใช่ไหมคะ
เออคือแบบจะทำงานทำไมคุณกีตาร์มาทำอะไรอยู่เอาเวลาไปซื้อบิตคอยน์ดีกว่า
พี่ปิงว่าอันนี้เหมือนรอบที่แล้วไหมคะ
ใช่ไหม ก็คล้ายๆมีความคล้ายตอนนี้มีแต่คนบอกว่าคิดมากก็จะเราก็จะเป็นพวกดักดานกินแห้วไปอดแดกนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่เป็น genius ที่สุดคุณก็ยอต้องเป็นคนที่โง่ที่สุดคุณถึงจะรวยรอบนี้ นะครับก็ผมก็เลยจะสื่อสารว่าก็ถ้าคิดมากก็อาจจะแห้วถ้าไม่คิดมากก็เล่นๆไปเรื่อยๆ all time high กราฟสวยแล้วก็เม็ดเงินจาก โฟร์ อี ที เอฟ มันก็ยังเข้าอยู่อย่างล่าสุดก็มีข้อมูลมาในเรื่องของตัว เอ่อ Bitcoin Future Based อี ที เอฟ เงินมันก็ยังเข้าทั้งใน อี ที เอฟ ของ Future ทั้งในส่วนของ อี ที เอฟ ตัว Bitcoin เองตัว Spot เอง โหเงินทะลักเดือด นะฮะ แต่อย่าลืมว่า ซื้อๆต่อกันไปเรื่อยๆก็ ก็ ลุกให้ไวแล้วกัน ถึงเวลา
อืม
นะครับ
ค่ะ อันนี้อยากฟังวิวพี่ปิงเหมือนกันนะคะ คือเพราะในฝั่งของวงการคริปโตเนี่ยเขาก็จะ happy มากกับเงินสถาบันที่ไหลเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีการคาดการณ์ว่ามันจะเข้ามาเยอะนะคะ Standard Chartered ก็บอกว่า ห้าแสน ล้านดอลลาร์
คุณไหม คุณไหมเหมือนรอบที่แล้วเลยเดี๋ยวจะมีเงินอย่างนี้นี่
อ่า ค่ะ ใช่ใช่คืออยากอยากรู้ว่าคือพี่ปิงเนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการสถาบันอ่ะคือเขาเขามองขนาดนั้นหรือเปล่า
มันจะมี นี่
คืออ่า allocation เข้ามาใน alternative asset อ่ะมันใช่ แต่ว่ามันจะเข้ามามากขนาดไหน มันจะซื้อแบบไม่ยั้งเลยหรือเปล่า
ไม่สุดท้ายแล้วมันก็จะมี limit ไงครับก็ alternate alternative ก็อาจจะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือบังเอิญว่ามันจากศูนย์ไปสิบไงมันเลยยังเยอะอยู่
ใช่ใช่
แต่สักพักมันก็จะ
<laughs> มันมันจากฐานศูนย์อ่ะค่ะ
แต่มันก็จะ หรือถ้าเกิดสมมติว่ามันมีภาพ Bitcoin โดนถล่มยับหรือมันมีข่าวลบอะไรขึ้นมาอีกอ่ะคนก็จะเลิกแห่ และระมัดระวังมากขึ้นก็จะไม่จำเป็นต้องปรับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของบาทอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่อย่างที่บอก เราเป็นคนตรงกลาง ผมเป็นคนตรงกลางคิมกีตาร์ไม่เกี่ยวก็ได้ผมเป็นคนตรงกลางผมกำลังกินแห้วอยู่ ฟังฟังไปก็ไม่ต้องฟังก็ได้ฟังแบบเออเราต้องคิดแบบคนไม่คิดอะไรเลยกับจีเนียส อืม
เขา
ให้ทัศนคติ
ให้ทางเลือกเราดีมากเลยนะคะ คือเขาบอกทัศนคติเขานะพี่ปิงนะ แล้วก็บอกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ คือให้ทางเลือกทุกทางเลยตัดกับพี่ปิง พี่ปิงซื้อไหมคะ ซื้อ Bitcoin ไหมคะ
ผมถ้าบนผมอะผมอยากจะจัดเป็นพวกแบบรอวันเวลาที่เรามีกองทุนที่ไปซื้อ อี ที เอฟ ถ้าเป็นผมผมก็จำเป็นต้องมี ก็อย่างที่บอกมันเป็น
ค่ะ
alternative
ค่ะ
เคลียร์ป่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็ต้องมีอยู่แล้ว ในวันที่ equity อาจจะดูมันแพงไปแล้วต้องมีการ rotation อ่ะถ้าเรามองว่า alternative มันน่าสนใจเราก็เก็บ นะครับแต่ถ้าณเวลานี้ผมก็ขนาดทองผมยังไม่เก็บเพิ่มเลย มันก็ต้องรอก่อนใช่ไหมครับเพราะมันร้อนแล้วนะครับพอมันร้อนแล้วก็เรามีอยู่เราก็สบายใจไง ใช่ไหมลงมาเราก็เดี๋ยวรอเพิ่มแค่นั้นเองคือไม่ได้ปรามาสว่าโอ้โห มันจะไม่ดีคือในอนาคตยังไงมันก็ดีอยู่แล้วทั้ง Bitcoin ทั้งทองมันมัน concept มันได้อยู่แล้วทำไมจะไม่รู้ ใช่ไหมครับแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันมันดีในอนาคตมันก็จะเป็นที่แพร่หลายอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันฮิตไปหรือเปล่าแค่นั้น
ที่พี่ปิงบอกว่าคือกราฟสวยเนี่ยนะคะ คือมันมันจากเชิงกราฟนะคะ เฉพาะทางเทคนิคมันไปได้ถึงไหนคะ ตอนนี้เจ็ดหมื่นสามพัน
โอ้ยคุณ
นะ Bitcoin นะคะ
คุณต้องไปคุณต้องไปถามนักนักนักวาดคลื่นนะเออสมัยก่อนผมก็นั่งวัดนับวาดคลื่น Bitcoin นั่งวัดแม่นนะเป๊ะเลย
เคยเคยเห็นคุณวาดอยู่ค่ะ
เออเป๊ะเลยเป๊ะเลยตอนนั้นเป๊ะเลยเป๊ะมากนะฮะรอบนี้ยังไม่ได้วัดเลยลืมนะลืมนะก็ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เลยไม่กล้าตอบนะฮะแต่แต่ถ้าเอาในแง่ของเรื่องของสภาพคล่องโลกผมคิดว่า ก็ไม่ดี เออไม่ดี อ่ามัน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 มีความเสี่ยงครับแต่ถ้าจะขึ้นต่อไปเรื่อยผมก็ happy ก็ขึ้นไปดิ อ่าทองมันก็จะได้ขึ้นตาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างเช่นถ้าในเมืองไทยก็ต้องเป็น เอ็กซ์ พี จี อย่างเงี้ย ก็ได้ประโยชน์แล้วคุณก็เล่นหุ้นในเมืองไทยก็ได้
อืม